โอเคล่าแยะจบแล้วมีอะไร event quest ใหม่เหรอ quest อะไรอ่ะ ไหนดูดิ ไปเล่น map deadrails หรือรางมรณะกับคุณซิดอ่ะได้ ไป งั้นก็ไม่ต้องกินข้าวแมวแล้วไปเลยแล้วกันเนาะ งั้นก็ไปครับ quest begin สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับคุณสกายจากช่อง SKY GAMER กันอีกครั้งนะฮะ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากฮะ ก็ตามที่บอกครับ ผมไปรับ event quest มานะ ก็คือไปเล่น map deadrails กับคุณซิดนะ หรือรางมรณะอะไร ซึ่งรอบนี้นะฮะ มันจะเป็นประสบการณ์การเล่นยาวๆแบบมาราธอนกับคุณซิด2 ชั่วโมงนะฮะ ก่อนที่เครื่องผมมันจะร้อนแล้วมันก็จะภาพตัดไปเลยอ่ะ <laughs> ผมก็ได้เดินมาดูข้างหลังนะว่าเพราะผมไปดูคลิปช็อตอันนึงมาเขาบอกว่าด้านหลังมันมีคาวบอยอยู่3ตัว สรุปก็ไม่เจอก็ช่างมันแล้วก็ซื้อ bandage ตามปกติที่ผมทำหมดนะเล่นกับเพื่อนผมก็ทำแบบนี้ตลอดแหละซื้อ bandage มา2อัน เอาไว้กันตายอะ <laughs> ง่ายๆเอาไว้กันตาย ซึ่งผมก็ได้เอาถ่านไปเติมมานะ ซึ่งผมกับคุณซิดเนี่ยเป็น class miner นะ ทั้งคู่เลยเป็น miner ก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อถ่านนะ ก็เอาถ่านสีก้อนยัดได้เลยผม ส่วนผมเนี่ยก็คือ <laughs> ง่ายๆตอนแรกคิดว่า เราคงไม่ต้องอะไรมากแล้วล่ะ ก็ของมันเริ่มพร้อมขนาดนี้เนาะ แล้วก็นั่นแหละเดินดูนู่นดูนั่นดูนี่ เตรียมของ ไปเรื่อยฮะ กับคำถามที่ว่าพอ bandage ไปเอาไว้ก็ไม่มีใครสนใจมันด้วยนะ ผมอยู่ดีๆผมก็โดนถีบตกรถมาแบบงงแบบ what the hell อยู่ดีตกมาเฉยเลย ผมก็เลยรีบบอกว่าตกรถ แล้วก็รีบตามไปแบบสุดชีวิตนะฮะ ผมตกรถ ใช่ครับ หลังจากนั้นก็นั่นแหละ ตัดไอ้กันใหม่นิดหน่อย พร้อมกับการเดินทางไปต่อ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ได้เจอบ้านเอง แล้วก็ เป็น ช่วง blood moon นะ เราก็เลยมารอกันในนี้ก่อนแล้วกัน เพื่อที่จะได้ตีแวมไพร์ เพราะมันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เข้าไปในนั้น โดยที่ยัง ของไม่พอมานะ ปืนสักกระบอกยังไม่มีเลยครับท่าน มีแต่ bandage กับ pickaxe นี่แหละ สิ่งที่ผมทำก็คือตีครับ ตี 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 ซึ่งคือตี้นี้ก็มีอยู่3คนนะ ก็คือผมคุณซิดแล้วก็น้องคุณซิด คือไปด้วยกันเนี่ยแหละ3คน ซึ่งสิ่งที่เราทำก็คือตี ตี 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 ตีครับ ตีอย่างเดียว ตีจนเขาเรียกว่าแวมไพร์มันหายไปเลย ก็เก็บบ้างอะไรบ้าง ผมก็ได้เดินมานะ ดูของว่าด้านในมีอะไรเก็บไปไหม ซึ่งมันก็มีป้อมแบบป้อมปืนอะ turret 2อัน ก็มาเอามาทำไมเพิ่มอีกอันหนึ่ง ไม่ได้ใช้ แล้วก็เนี่ยเก็บไปของเล็กน้อยนะ หลังจากนั้นผมก็ได้เดินออกไปอะแล้วน้องคุณซิดก็ได้เอา ซากแวมไพร์มาให้ผมอันนึงผมก็เก็บไปนะเอาไปขาย หลังจากนั้นเราก็เดินทางกันต่อนะขึ้นรถไฟแล้วก็เดินทางกันต่อ ก่อนจะไปก็คุณซิดก็ทำการเอา ตัวแผ่นกระดาษนี้มาแปะเอาไว้แล้วกันข้างคนขับนั่นเอง แล้วก็ป้อมปืนมาติดเอาไว้ เขาว่าป้อมปืนอ่ะมันมี2อันไงท่าน มันก็เลยเป็น double ป้อมปืน ซึ่งจริงๆนั่งป้อมปืนก็ได้นะไว้กันคนตกรถ เจอแร่ผมก็แวะขุดนะ ขุดเสร็จก็รีบกลับเป็นเรื่องธรรมดานะแต่หลังๆนี่มันจะเป็นการตัดยับๆหน้าบอกไว้ก่อน ผมก็เจอแร่ผมก็ขุดอันแรกๆเนี่ยมันก็ยังพอปล่อยชิวได้อยู่ไง แล้วก็เลยจะอันนี้ไปก่อน ซึ่งแน่นอนว่าผมนั้น เจอแร่ก็ขุดในแร่ถ่าน ส่วนด้านหน้าก็เป็นบ้านนะผมก็เดินต่อไปกับคุณซิดเลยเจอถึงบ้านปุ๊บก็เริ่มบุกเลยซอมบี้มาก็ช่วยกันลุมฟาดนะแบบง่ายๆเลย ส่วนหลังจากนี้ก็ผมก็จะขอปล่อยพวกท่านดูกันไปนะสำหรับการบุกบ้านนะ หลังไปเอาของจากบ้านมาเสร็จเราก็ทำการเดินทางกลับกันนะฮะ ซึ่งใช่ครับเราก็ขึ้นกลับขึ้นไปตอนนี้ก็ คืนแล้วผมก็เอากระสุนช็อตกันไอ้กระสุนไรเฟิลวางทิ้งไว้นะฮะแล้วก็ดิ หมาหนึ่งตัว เหล่าโบผมเจออันนี้ก็ทำการตีครับซอมบี้ แล้วก็ รีบเดินทางกันออกไปเลยนะเพื่อที่จะได้ ตีสักที มีซอมบี้ขึ้นมาแล้วก็ตีครับไม่ต้องอะไรมากตีเลย เพราะว่าเขาอยากไอ้เลี้ยงโบ้นะแต่ผมก็บอกเลยว่าคือถ้าเราหลักการของผมง่ายๆในเกมนี้ว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่รีบจัดการมาก่อนมันจะจัดการเราแทนนะสิ <laughs> มันจะทำให้เรานอนแมวแทนแล้วนะ เรื่องคนซิกก็ตกรถอีกแล้ว <laughs> เป็นเรื่องปกติธรรมชาติครับในการตกรถนะ ผมก็เนี่ยเลยกลับมาแล้วก็มานั่งขุดทองขุดอะไรไปเรื่อย ซึ่งใช่ครับเราก็นั่นแหละนี่เอาซอมบี้ไปโยนลงอันนี้ด้วย นั่งป้อมปืนเล่นเล็กน้อย หลังจากนั้นนะครับเราก็นั่นแหละ ขุดถ่านเก็บซากซอมบี้เก็บถ่านเอาของทุกอย่างออกมา กองกันไว้เพื่อเป็นเชื้อไฟในอนาคต อะไรนะ เจอบ้านลงมาแล้วก็หลุดบ้านเหมือนเดิม ซึ่งการเจอซอมบี้ครั้งนี้ผมก็ทุบไปนะ ในการทุบๆตีๆแบบง่ายๆเลยอ่ะ หลังจากที่ผมตีๆมันไปจนมันวูบเสร็จแล้วนะ ผมก็ได้ขึ้นมานี่ดูของก็มีกระสุนช็อตกันมีลูกโม่หนึ่งกระบอก ซึ่งเป็นลูกโม่ที่แรงด้วยนะประเด็นแล้วก็มีกระสุนลูกโม่ แล้วก็น้ำมันงูครับใช่ครับน้ำมันงูฟรี ซึ่งโคตรดีอะ <laughs> น้ำมันงูนี่ราคาแพงอยู่นะ ผมก็เลยชูขึ้นมาใครเอาน้ำมันงูบ่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครเก็บนะแต่น่าจะเป็นคุณซิดอะไรที่เก็บน้ำมันงูไป หลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางออกจากบ้านนะกลับ ไปผมก็คิดว่าดูแล้วผมคงไม่ได้ใช้หรอกนะไอ้อันนี้เนี่ยก็เลยเอาปืนมาวางทิ้งไว้นะเผื่อใครจะใช้ ปกติผมชอบใช้ลูกซองมากกว่านะ ใช่ปกติผมชอบใช้ลูกซองมากกว่า เดินทางกันไป เรื่อยๆนะฮะ เจอหมู่บ้านครับ แต่อีกที่หนึ่งก็เป็นเหมือนนา เป็นอันนี้ซึ่งผมก็ได้ไปกับคุณซิด ดีซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นจุด ความซวยของอันแรกของเราอะนะคือเราก็เข้าไปหลุดแหละตามปกติแต่ เราใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะกว่าจะหลุดอะไรเสร็จแล้วก็ออกมาได้ ด้านหลังมันก็มีม้าตัวหนึ่งอะนะแล้วก็มีอานม้า2อันผมก็ได้เก็บ เงินไปนะเงินแดงผมก็เก็บไปเรื่อยๆเจออะไรของก็เก็บเจอนี่ก็เก็บ จนตอนนี้เป็นตอนกลางคืนแล้วครับผมเริ่มรู้สึกว่าสัญชาตญาณผมมันเริ่มบอกว่า ความตุยในรูปแบบ เรียกความตุยการนอนแมวในรูปแบบที่มีชื่อว่าหมาป่าฉีดสเตียรอยด์มันได้มาแล้วนะซึ่งมันก็จะเป็นเหตุการณ์ประมาณนี้เลยผมก็จะปล่อยให้พวกท่านดูกันไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ quest fail ไปรอบนึงเนี่ยผมก็ได้นี่มาอีกรอบนึงครับผมก็มาตี ซอมบี้เหมือนเดิม ซึ่งบอกเลยว่าที่นี่ของดีมากฮะมีทั้งน้ำมันงู มีทั้งเกราะคือแบบคุ้มค่า <laughs> คุ้มค่ามากๆนะมีทั้งน้ำมันงูมีทั้งเกราะของโคตรดี เนี่ยนะ แล้วก็เก็บของกันไปบางส่วนซึ่งจริงๆคือผมไม่ได้เก็บอะไรเลยเลยด้วยซ้ำ เออของอะไรไป ไอ้ไม่ได้เก็บอะไรไปเลยตอนนั้นก็อยากได้ก็เอามาใส่ไปก่อน แล้วก็ขึ้นรถไฟแล้วก็ไปต่อ เราก็ ดูมันสักพักหนึ่งซึ่ง บอกเลยว่าที่นี่เราก็เจอพอเราเจอทองเราก็ไปเลย กันเลยซึ่งก็ได้มาก้อนหนึ่ง หลังจากที่แล้วนะเราก็เก็บฟันเฟืองมาใช้ ซึ่งถ้าเกิดถ้าผมเป็นไฮเลเวลนี่คงได้กว่านี้นะ หลังจากนั้นนะผมก็ เจอบ้านผมก็พยายาม ตกลงไปผมกระโดดลงไปก่อนคือมันมาผมดูท่าแล้วว่าโอเคเราไปได้ก็เลยกระโดดตามไปแบบน้องคุณสิทธิ์นะ ซึ่งครั้งนี้เราก็ได้เจอกับซอมบี้เราก็ทุลุมทุบมันเลยครับ double pickaxe ลุม ทุบ ให้มันตื่นส่วนอันนี้ก็คือเจอซอมบี้ใส่เกราะก็ลุมตีเหมือนเดิมครับลงไปนอนเลยนอนดีกว่า เจอกระสุนลูกโม่ เจอกระสุนลูกโม่กับโทมาฮอคไอ้โทมาฮอคนี่ของดีบอกเลยนะ เป็นธนูลูกขว้างที่ดีมากๆเลย ซึ่งชักผลิตได้หมดเลยนะซอมบี้ก็นอนแอ่งแม้งอยู่นี่นะคุณซิกกระโดดผมก็เลย เก็บฝากไว้หน่อยละกัน ซึ่งเหตุผลที่ผมต้องเก็บไว้ก็คือเผื่อมันมีโล่ครับมันมีโล่บางตัวเนี่ยผมจะได้เก็บโล่มาใช้อะ โล่มาใช้เผื่อมีอะไรเข้ามาบางอย่างเราเลยเทมหมาเอาไว้ว่าแบบใช้เป็นแหล่งอาหารเชยอะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่ได้ใช้หรอก เดินมาเรื่อยๆเราได้เจอกับหมู่บ้านเล็กนะ เราก็เลย เริ่มกันก่อนเลย คือน้องคนที่อยู่นอกรถไฟครับเรา <laughs> เกือบไม่รอดนะ เราก็เลยตีซอมบี้ไปก่อนที่ตัวที่มันเข้ามานะตีไป แต่ซอมบี้ทุกตัวมันขีดหมดแล้วนะเราก็เลยจะออกไปนั่นเอง เพื่อ loot หมู่บ้านนี้นะดูแล้วเพราะยังไงมันแค่หมู่บ้านเล็กไงมันคงไม่ยากมากหรอก ผมก็เลยได้ทำการดูลาดราวก่อนคุณซิดถือปืนขึ้นมาผมถือโทมาฮอคขึ้นมาแล้วพร้อมเลยการลุยเลยนะ ซึ่งหลังจากนี้นะผมก็จะปล่อยให้พวกท่านดูกันไปเลยนะว่าการ loot หมู่บ้านเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ไปกันเลย หลังจากทำการ loot หมู่บ้านเสร็จนะครับพวกเราก็เลยเดินทางกันต่อนั่นเอง ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากละ จัดเชื้อเพลิงเพิ่มเล็กน้อยแล้วก็เดินทางกันต่อ มาถึงสถานีต่อไปผมก็เอาของมาขายนะทั้งหมดที่มีก็เอามาขายไปก่อน ซึ่งหลังจากนั้นก็มีเงินอยู่ประมาณ90กว่าผมก็เลยเอามาซื้อเป็นกระสุนไรเฟิลนั่นเองเพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมได้เป็นปืนคาบศิลามานะซึ่งมันเป็นไรเฟิลนะ หลังจากนั้นนะครับผมก็เลยเอาตังค์ที่ผมเหลือเนี่ยไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดีก็เลยซื้อน้ำมันงูไว้ก่อนเลยนะเผื่อได้ใช้ ซึ่งความเป็นจริงคือซื้อของฮิวไว้ผมก็ไม่เคยได้ใช้หรอกนะ เนี่ยมีน้ำมนต์ด้วยแต่ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี คือของมันครบเต็มอัตราศึกมาเลยนะที่พร้อมจะฟาดหน้ากับซอมบี้ตัวใดก็ได้ หลังจากนั้นผมก็เจอหมู่บ้านเจอบ้านก็ loot ต่อเจออะไรก็ loot ไปก่อนครับจนมาเจอเนี่ยเป็น Tesla Lab ใช่ครับเจอ Tesla Lab ผมก็ได้ ออกมานะเพราะว่าผมเอาสายล่อฟ้ามาติดซึ่งมันก็เป็นตอนกลางคืนพอดีเพิ่งคุณซิดเนี่ยกดเรียก raid มาอ่ะนะ ผมก็อ่านนั้นไปเรื่อยๆฮะ หลบอยู่จนผมเห็นข้อความนะก็คือคุณซิดบอกว่า ให้มาช่วยหน่อยผมก็เลย ออกไปช่วยครับซึ่งมันก็มีซอมบี้ต้องการจะเรียกผมก็เลยเอาไรเฟิลยิงวืดไปหนึ่งดอกดอกสองแล้วก็ดอกสามให้มันลงไปนอนได้ในสุดกด reload ถือ ต่อคือจะเดินฝ่าไปช่วยละแต่เจอเนี่ย โคตรซอมบี้อะเยอะมากอะ คือ เนี่ยพยายามช่วยอยู่โดนตีเตียก มาช่วยผมก็เลยจะพิมพ์กับคุณซิไปนะว่าคือผมอ่ะ จะไปช่วยแล้วแต่โดนซอมบี้รุมและตอนนี้คือผมอ่ะกลายเป็นอาหารซอมบี้ไปแล้ว ใช่คือผมกลายเป็นอาหารซอมบี้ไปแล้วนอนแห้งเป็นผักอยู่ข้างนอกแล้ว คือผมนอนแมวไปแล้ว และจากการนอนแมวนะซึ่งนั่นแหละการนอนแมวนี้ทำให้เรา quest fail ไปแล้วเลย quest เราก็ fail ไปเลยนั่นเอง หลังจากนั้นผมก็ได้มาเริ่มรอบใหม่นะ ซึ่งในรอบนี้จะเป็นรอบที่เกิดการ ภาพตัดเกิดขึ้นนะ <laughs> รอบนี้ผมจะตัดค่อนข้างจะยับเลยนะเพราะว่ามันต้องข้ามอะไรที่มันไม่สำคัญให้มากที่สุด ผมก็มาเก็บทองบ้างอะไรบ้างอะนะ มีฟ้าผ่าเล็กน้อย พอมาเจอบ้านต่อไปก็เข้าไปรู้ซึ่งก็มีของดีพอสมควรเลย นั่นแหละ ซึ่งผมก็นั่นแหละนะ ว่างๆก็เอาเลยเอาเครื่องดนตรีที่ได้มาเนี่ยเอามาดีดเล่น <laughs> คือตอนแรกกะจะดีดเป็นเพลงวอลสแต็กแล้วนะ <laughs> นั่นแหละ แต่ไม่รู้จะเอาไงดีก็เลยช่างมันละกัน ไปเรื่อยๆครับ เจอหมู่บ้านจะดูแล้วไม่ไหวก็เลยไปครับแล้วคือมันมีแบบขโมยอะต้องการจะเล่นเราด้วย ถึงเมืองต่อไป ปุ๊บคุณซิดเดินออกมา loot หมู่บ้าน loot บ้านนะก็นั่นแหละ loot บ้านไป ซึ่งหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้เอาของมาขายนั่นเอง ผมก็ซื้อ shotgun ไว้ด้วยนะแล้วก็ถามว่ามีใครเอาลูกซองไหม ไม่อะนะ ซึ่งก็ไม่มีใครเอาลูกซอง แล้วน้องคนซิก็มากระโดดอ้าวผมที่ว่าน้องเขาจะเอาลูกซองแต่ไม่ครับก็เลยถามว่าจะขอเครื่องดนตรีได้ไหมผมก็คิดว่าไหนๆตุ๊กก็เลยไม่เป็นอยู่ละอ่ะเอาไปเลย เอาไปเลย หลังจากนั้นผมก็ได้มา loot ของที่เทสลาแลบนะ ซึ่งก็ loot ไปได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวก็ได้ทั้งทองได้ทั้งเงิน บอกเลยว่าคุ้มคอ บอกเลยว่าคุ้มค่า นั่นแหละแล้วก็ใครก็ไม่รู้เอาถังวางไว้ตรงนั้นแล้วคือแบบผมก็ได้เจอความร้อนกับไอ้สมองของบอสนะมันจ้องของซิดด้วยนะ หลังจากนั้นผมก็ได้มาเทียมบักโบ้นะ เทียมเหล่าโบโบทั้งหลายมันก็เลยถือซากซอมบี้ ซึ่งมันก็มีโบ้หนึ่งตัวรับคันเดียวผมไป เรียบร้อยครับก็ มา3ตัวนะครับช่วยกันตี ก็ยิงช่วยอยู่นะเอาลูกซองเป่าช่วยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะโดนพวกเดียวกันเองหรือเปล่าก็เลยไม่กล้ายิงอะนะ คือผมก็ไม่รู้หรอกมันเป็นหมาใครมันไม่ขึ้นชื่อ ว่าเนี่ยคือหมาเทียมหรือแบบหมาไม่เทียมไม่รู้อ่ะ ไอ้ผมก็ได้เอา หลังจากนั้นก็ผ่านไปครับผมก็เลยเอาเงินได้มา200 กว่านะเอามาซื้อลูกซองนั่นเอง ซึ่งนั่นแหละนะ ผมก็ได้เอาเงินอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมาซื้อ ไรเฟิลด้วยนะกับกระสุนอีก2แพ็คนะให้กับน้องคนซิดเนื่องจากเหตุผลก็คือการที่เรามีทุกคนมีปืนไว้ก่อนมันจะเป็นเรื่องที่ดูแล้วน่าจะปลอดภัยกว่า การที่2คนมีปืนหรือคนคนเดียวมีปืนนะอย่างต่ำคนอื่นก็ยังพอกัน ยังพอสู้กับพวกซอมบี้ได้บ้างนะไม่ต้องเสี่ยงเข้าไปตีระยะประชิดนั่นเอง ซึ่งผมก็ได้เอาของมา drop ทิ้งไว้ตรงด้านหลังนะ ซึ่งก็แค่นั้นแหละ ผมก็ไม่มีอะไรมากฮะ เดินต่อไปเจอคุณซิดโดนคาวบอยกำลังสู้กับคาวบอยอยู่สิ่งที่ผมทำคืออะไรครับเดินเข้าไปช่วยแล้วครับแบบโท่งๆนี่นะครับด้วยพลังแห่งเม็ดสะเก็ดลูกปลาครับสอยคาวบอยเดี้ยงไปเลย double kill เรียกว่า triple kill กันเลยทีเดียวแล้วจากนั้นผมก็มาที่ sheriff นะได้ทำการยิง counter shot ไป2เม็ด counter shot หลังจากนั้นเจอตัวนึงก็ยัด counter shot ไปอีกดอกหนึ่งแล้วก็มาซื้อลูกกระสุนลูกซองเพิ่มนะหลังจากนั้นเราก็ได้มาถึงที่สุดท้ายเลย สถานที่แห่งการภาพตัดงั้นผมก็จะปล่อยให้พวกท่านดูกันไปเลยนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง